ไปไหนลูก วันนี้เราไปไหนกันคะ
เย่
ดองกี้ ดองกี้ ไปไหนคะ ไปเที่ยว เที่ยวที่ไหนคะ เที่ยวที่ไหนนะ
เย่เย่
ไปทะเล ไปทะเลไปทำอะไรมั่ง ไปทำอะไรมั่ง
ใจ
เล่นทรายกับเล่นอะไรลูก
นะ
เล่นนำ
บีบบีบ้บีบ
<laughs> อ่าไปเดินทาง ค่ะ เติมพลังค่ะ ระหว่างเดินทาง กินอะไรนะ กินกรอบๆเลย ไหนลองกัดให้ดูหน่อยได้ไหม โอ้โหกรอบจริงด้วยอ่ะ กรอบจริงๆด้วย อร่อยไหม ค่ะ ถึงโรงแรมแล้วใช่ไหมลูก เดินเล่นก่อนไหม รอป๊า ไหนได้เปลือกหอยเหรอลูกไหน
ไหนให้ป้าดูซิได้เปลือกหอยอะไรมาลูก ขอบคุณค่ะแล้วอันนี้อะไรลูกอ๋อเปลือกหอยมีอีกไหมลูก นี่มีเปลือกหอยกลมๆโชว์กลมๆใช้กลมๆไหมนะ โอ้เปลือกหอยเล็กๆอันไหนสวยลูก อ้าว
<laughs>
นั่งไปแล้ว
โอ้โห สบายสบาย
สบายสบายไหมลูก โจเอาเอาถังมาเล่นไหมลูกป้าเอาถังมาให้นะ
ต่อไปปั้นตัวอะไรอีกลูก อุ่น ตัวอะไรนะลูก อูดอูดเหรอลูก เหรอปั้นพริกเหรอลูก พริกร้องยังไง โจลินพริกร้องยังไงลูก อูด <laughs> อ่ะปั้น ปั้นเจ้าพริก คายออกมาปั้นใหม่ด้วย คายออกมาปั้นใหม่ด้วยเหรอลูก <laughs> ไหนยักคิ้วให้ดูหน่อย ท่าอะไรอ่ะ ท่าอะไรลูก เออ <laughs> กลับบ้านแล้วใช่ไหมคะ กลับบ้านแล้วนะ สนุกไหมลูก สนุกนะ นั่นถืออะไรอยู่นะ ลูกโป่งเหรอลูก โอ้โห บ๊ายบายไหม ไว้โจมาเที่ยวที่นี่อีกไหมลูก มาไหมคะ ไว้โจลินมาเที่ยวอีกนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ยิ้มหวานหน่อยไหม <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ